Awesome! I came to play. There's a price to pay. Time for you to get down on your knees. I came to say goodbye to the good old days. They're never coming back. Watch your future fade. I came to play to get my dues paid. I guess you had a dream, but it can't be saved. I'm here to stay. Best get out of my way. I came to play.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ THEAMAZINGJUMP Cast นะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนการใช้ pcsx ศูนย์จุดเก้าจุดหก กันนะครับ ก็ถ้าอยากดาวน์โหลดก็ดูกันได้ที่เว็บที่ผมไว้ให้ไว้ด้านล่าง เราก็จะมาสอนการตั้งค่ากันนะฮะ ตั้งค่านี้ก็ต้องติดตั้ง DirectX ก่อนนะฮะ เดี๋ยวมันก็มาให้ ส่วนนี้ก็เซาก็ปกติไม่ต้องไปสนใจมันนะฮะ ส่วนนี้ก็เออ select control นะฮะ เอา select control นะฮะ ไฟล์ select control นะ ก็สมเราก็จะกดไปใช้จอยสติ๊ก หรือว่าจะใช้ เอ่อจะใช้คีย์บอร์ดก็ได้นะฮะ แล้วแต่ แล้วแต่ครับ ส่วน pcsx ก็คือโปรแกรมที่ใช้ดาว เอ้เล่นเกมใน เพย์ ทู ได้นะสมสมมติกดตรงนี้ เออตรงนี้เป็นเลือกวิดีโอ ถ้ากดเลือกอันบนนะครับ มันก็จะเป็นแบบเราใส่แผ่น เพย์ ทู เข้าไปแล้วเล่นนะฮะ ส่วนถ้ากดนี้เราก็จะดาวน์โหลดไฟล์ เราก็จะเอาไฟล์ของเรามา เดี๋ยวไปเอาหาไฟล์ โอ้ เอาเลยดี นี่ดราก้อนบอล สมมติผมจะเอา นี่กัน SmackDown versus Raw ฮะ แล้วกดเข้าไป Open ตรงนี้นะฮะ ส่วนที่เหลือนะ ส่วนที่เหลือก็อย่าไปสนใจมันนะ ปล่อยมันไป แล้วทุกคนนะฮะ ผมก็เคยเป็น ส่วนใหญ่จะติดตรงนี้ฮะ ติดตรงนี้ ตรงนี้จริงๆ มันชั่วร้ายมากนะฮะ แล้วก็ดาว คือถ้าไม่มีตัว BIOS นะฮะ เราก็จะไม่สามารถเล่นแผ่นได้ อ่า แล้ววิธีเอา BIOS เข้ามาทำเงี้ย ก็เข้าไปได้ดี BIOS นะ โอเค แล้วเลือก BIOS เอาเลย แล้ว BIOS นะฮะ มัน ถ้าสมมติเราไปโหลดในเว็บ pcsx นะ มันจะเป็นแบบเถื่อน คล้ายๆแบบเถื่อนยังไงไม่รู้อะ มันไม่มี BIOS มาให้อะ แต่ถ้าโหลดในเว็บที่ผม ที่ผมให้ด้านล่างนะ ก็จะ ก็จะได้ BIOS มานะฮะ ก็สอนกันโปรแกรมใช้ง่ายครับมันไม่อะไรมาก ตรงถ้ากดไฟล์แล้วก็กด run ซี ดี ก็คือเล่นนะครับ แต่ผมจะไม่เล่นนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณที่เข้ามาชมรายการ THEAMAZINGJUMP CAST นะคะ และนี่ก็เป็นเทคนิคง่ายๆ ที่ผมสอนให้คุณได้นะฮะ แล้วพบกันใหม่ในรายการ THEAMAZINGJUMP CAST นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ
To play.